เอาละครับมาดูมติครม.เมื่อวานนี้มีหลายเรื่องนะครับเป็นข่าวดีสำหรับผู้พิการนะครับที่จะมีการเพิ่มเบี้ยคนพิการจาก500บาทเป็น800บาทต่อเดือนนะครับก็ให้กระทรวงมหาดไทยรับไปดำเนินการต่ออย่างเร่งด่วนรวมถึงเรื่องของการเตรียมใช้อำนาจหัวหน้าคสช.ในมาตรา 44 เป็นครั้งแรกเพื่อระงับการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับเรื่องของการเตรียมทำการบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างไทยจีนในการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะทาง867 กิโลเมตรครับ พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแถลงผลการประชุมครม.ว่าได้เห็นชอบในหลักการร่างความตกลงหรือว่า MOU โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ไทยจีนเส้นทางหนองคายแก่งคอยมาบตาพุดและก็เส้นทางแก่งคอยกรุงเทพเป็นระยะทาง 867 กิโลเมตรโดยกระบวนการต่อจากนี้ก็ต้องนำร่าง MOU เข้าสู่การพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติและตั้งคณะกรรมการร่วมเพื่อศึกษาและพิจารณาด้านต่างๆเพื่อให้เกิดความรอบคอบด้านกฎหมายนะครับคาดว่าจะสามารถลงนามความร่วมมือได้ภายในสิ้นปีนี้นะครับ พลตรีสรรเสริญยังกล่าวอีกนะครับว่านายกรัฐมนตรีได้ปรารภในที่ประชุมถึงการจ่ายเงินชดเชยในคดีการก่อสร้างโครงการจัดการน้ำเสียบำบัดน้ำเสียคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการให้กับบริษัทเอกชนสูงถึงประมาณ 10,000 ล้านบาทว่าเป็นบทเรียนของข้าราชการนะครับดังนั้นอะไรที่ข้าราชการการเมืองเสนอมาข้าราชการต้องคัดค้านบ้างซึ่งได้มอบหมายให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินการต่อรองให้เสียค่าปรับน้อยลง นอกจากนี้นะครับข่าวดีสำหรับผู้พิการนะครับครม.มีการอนุมัติเพิ่มอัตราเบี้ยความพิการให้แก่ผู้พิการจากเดิมเนี่ย500 บาทต่อเดือนเป็น800 บาทต่อเดือนนะครับตั้งแต่ปีงบประมาณ 2558 เป็นต้นไปรวมเป็นเงินกว่า 13,300 ล้านบาทโดยให้สำนักงบประมาณกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครและก็เมืองพัทยาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ทางด้านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดได้แถลงข่าวถึงการสั่งการของนายกรัฐมนตรีในการประชุมครม.ด้วยค่ะว่านายกรัฐมนตรีกล่าวถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ที่จะหมดวาระและต้องเลือกตั้งในปี 2558 ช่วงต้นปีจำนวนประมาณกว่า 1,000 กว่าตำแหน่งนะคะนายกรัฐมนตรีก็พร้อมที่จะใช้อำนาจในรัฐธรรมนูญมาตรา 44 ในฐานะหัวหน้าคสช.ให้ผู้ที่หมดวาระดำรงตำแหน่งลงนี้รักษาการตำแหน่งเดิมต่อไปจะไม่คัดสรรเอาคนนอกเข้าไปทำหน้าที่เหมือนที่เคยมีคำสั่งคสช.ออกมาก่อนหน้านี้เพราะเกรงว่าจะเกิดความขัดแย้งนะคะ ทั้งนี้ตามมาตรา 44 ในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเป็นการให้อำนาจหัวหน้าคสช.สามารถสั่งการระงับยับยั้งหรือกระทำการใดๆไม่ว่าการกระทำนั้นจะมีผลบังคับในทางนิติบัญญัติในทางบริหารหรือว่าในทางตุลาการก็สามารถที่จะกระทำได้ค่ะ